คิดว่าต้องมีเงินเดือนเท่าไหร่ถึงพอใช้ชีวิตในกรุงเทพครับ
สามหมื่นบวกบวก
สักประมาณสี่หมื่นค่ะ
สามหมื่นไหม
คิดว่าประมาณห้าหมื่นค่ะ
สามหมื่นห้าค่ะ
ประมาณห้าหมื่นครับ ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าเดินทาง
ค่ากินอีกที่นี่แพงมาก
ค่าครองชีพสูง ค่ากินค่าอยู่ก็ค่อนข้างแบบเยอะนิดนึงเลยอะค่ะ
ค่าที่ไปนู่นเนี่ยสังสรรค์ปาร์ตี้
ซื้อในสิ่งที่เราแบบชอบอะไรเงี้ยพวกเสื้อผงเสื้อผ้าหรือแบบไปกินหมูกระทะกับเพื่อนบ้างอะไรอย่างงี้
และเรานะครับเดินไปถามคนรอบงานมานะครับว่าเขาเนี่ยอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่กันบ้าง ตอนนี้ครับเราอยู่กับบูธของกรุงเทพประกันชีวิตนะครับ สวัสดีครับในกรุงเทพประกันชีวิตเราเปิดรับตำแหน่งอะไรบ้างครับ
เปิดรับทั้งเอ่อตำแหน่งงานใน Back Office นะคะแล้วก็จะเป็นอาชีพอิสระของเราตอนนี้รับเป็น ไอ ที Developer เป็น ไอ ที Security แล้ว Risk Management ที่เป็นผู้บริหารส่วนความเสี่ยง
ถ้าเรามาทำงานในกรุงเทพประกันชีวิตครับเราจะได้แบบว่าพบประสบการณ์อะไรจากพี่ๆที่อยู่ที่นี่มาบ้างครับ
โอ้ได้เยอะเลยค่ะค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของการได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ สุขภาพที่ดี เนื่องจากเรามีฟิตเนสในออฟฟิศค่ะ
ว้าว
ทำงานไปยกเวทไปอะไรอย่างเงี้ย
ทำงานไปยกเวทไป แล้วอยากคำถามครับ culture พี่ๆในกรุงเทพประกันชีวิตเป็นแบบไหนครับ
culture เหรอคะก็จะอยู่กันอย่างเอ่อพี่น้องนะคะอ่าเป็นครอบครัวกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ถ้าใครชอบงานสายไอทีหรือว่าทำงานเกี่ยวกับเรื่อง Data ต่างๆ ก็มาที่กรุงเทพประกันชีวิตได้ ใครที่สนใจก็สามารถสมัครบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชนได้ครับ